สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับพบกับผมนะครับธีระพลคนบ้านนอกนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมาเบิ่งห้างนกครับพี่น้องครับมาเบิ่งความคืบหน้านะครับว่าห้างนก หลายขึ้นกว่าเก่าบ่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆนะครับห้างนกกระจาบนะครับพี่น้องครับนกกระจาบถือว่าเป็นสถาปนิกนะครับพี่น้องในการเฮ็ดห้างแบบประณีตนะครับพี่น้องครับ เป็นนกชนิดหนึ่งที่เฮ็ดห้างได้ดีที่สุดนะครับผมและก็ยกย่องนะครับนกกระจาบว่าเป็นนก ที่เป็นนกที่ช่างสารนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นสถาปนิกเอกของโลกนะครับของนกเลยนะครับพี่น้องครับ นกกระจาบเนี่ยครับสิมักสร้างแบบห้างแบบซับซ้อนนะครับพี่น้องกว่านกชนิดอื่นๆนะครับผมเพราะว่าการสร้างห้างนะครับเป็นหน้าที่ของตัวผู้นะครับพี่น้องตัวผู้เท่านั้นนะครับสิเฮ็ดห้างนะครับเพื่อดึงดูดนะครับนกตัวเมียนะครับผม ซึ่งก็เป็นเครื่องล่อนะครับให้ตัวเมียนะเขามาหานะครับพี่น้องครับซึ่งฤดูการเฮ็ดห้างนกของนกกระจาบธรรมดาเนี่ยครับพี่น้องส่วนใหญ่นะครับสิอยู่ระหว่างเดือนเดือนธันวาถึงเดือนมีนานะครับผมแต่จังใดก็ตามนะครับพี่น้องครับการเฮ็ดห้างนะครับผมก็สร้างในเดือนอื่นๆได้ตลอดปีคือกันนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าการเลือกสถานที่เฮ็ดห้างของนกกระจาบนะครับพี่น้องครับนกกระจาบนะครับเพิ่นสิ เลือกต้นไม้ใหญ่นะครับพี่น้องซึ่งก็มักอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับเพราะว่าเป็นที่เฮ็ดห้างของเพิ่นนะครับ แล้วก็สร้างห้างนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับหลายๆห้างนะครับผมโดยนกนกนะครับกระจาบเพิ่นสิเลือกที่กิ่งไม้ที่มีความแข็งแรงนะครับพี่น้อง เป็นจุดในการสร้างห้างนะครับผมอยู่ปลายกิ่งไม้นั่นเองนะครับสังเกตบ่ครับพี่น้องครับ จากนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิพยายามสร้างห้างให้ให้อยู่เหนือน้ำนะครับ ห่างจากพื้นประมาณหกนะครับถึงยี่สิบฟุตนะครับพี่น้องครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับนกกระจาบเพิ่นก็สิสร้างห้างไกลๆเอ่อต้นไม้ที่มีมดนะครับหรือว่ามีห้างแต้นเนาะครับพี่น้องครับเพื่อว่าก็สิเป็นการป้องกันศัตรูนะครับพวกพวกงูที่มาสิสิมากินไข่นกนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ห้างนกนะครับผมนกกระจาบเพิ่นก็สิสร้างห้างส่วนมากสิสร้างด้านทิศตะวันออกนะครับพี่น้องเพื่อว่ารับแสงแดดยามเช้าๆนะครับผมบ่ให้อุณหภูมิร้อนเกินไปนะครับในช่วงบ่ายนะครับพี่น้องครับอาจจะเป็นอันตรายต่อไข่นกได้นะครับพี่น้องก็เลยสร้างในช่วงที่ อยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับผม สำหรับวัสดุนะครับที่นกกระจาบเพิ่นเอามาเฮ็ดห้างเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณใบอ้อยนะครับใบหญ้านะครับผมหรือใบหญ้าชนิดต่างๆนะครับมาเฮ็ดนะครับผมแต่ว่าก่อนสิเอามาเฮ็ดนะครับ นกกระจาบก็เอาใบหญ้าซุ่มนี้นะครับผมไปชุบน้ำก่อนนะครับเพื่อว่า เพิ่มความเหนียวนะครับให้ห้างเนาะเพื่อแห้งน้ำนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิเฮ็ดให้รังแข็งแรงขึ้นนะครับพี่น้องครับแต่ว่าสถานที่ที่เลือกนะครับผมอาจจะเป็นต้นต้านะครับต้นไม้ที่มีความ เอ่ออุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับ เอาการสร้างห้างในพี่น้องก็สิเป็นขั้นเป็นตอนนะครับวางแผนนะครับว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับให้แน่นหนาถาวรนะครับพี่น้องครับ การสร้างห้างของนกกระจาบนะครับพี่น้องก็สิใช้เวลาประมาณนะครับสองอาทิตย์นะครับหรือสองสัปดาห์นั่นเองนะครับพี่น้องครับเพื่อว่าต้องใส่เส้นเส้นหญ้าเนาะพี่น้องเนาะหลายพันเส้นนะครับ สามพัน กว่าเส้นก็ว่าได้เนาะ ในการเฮ็ดห้างนะครับผม เพราะว่าใช้เวลาสองอาทิตย์นะครับสองสัปดาห์เพราะว่าเพื่อสิบินไปนะครับบินไปบินมาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่มาสิมาทักท่อรังอีกนะครับพี่น้องครับก็ใช้เวลาเฉลี่ยในการสร้างรังนี่ก็ประมาณ สองอาทิตย์นะครับผม ส่วนต้นไม้ต้นนี้นะครับเป็นต้นสะเดานะครับพี่น้องครับซึ่งก็มีมดและก็แต้นอยู่นะครับซึ่งนกกะเพิ่นก็อาศัยนะครับมดและแต้นในการป้องกันนะครับศัตรูพวกงูนะครับพี่น้องครับพี่น้องจะสังเกตว่านะครับแต่ละห้างนะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็เฮ็ดอยู่ปลายปลายยอดนะครับพี่น้องสังเกตบ่ครับเฮ็ดอยู่ปลายปลายยอดของต้นไม้นะครับซะส่วนใหญ่นะครับผม อย่างรังนี้นะครับผมกะสิอยู่ไปป้ายคือกันนะครับพี่น้องแต่ละรังเนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องชมรังนกไปนำกันนะครับผม ครับพี่น้องครับบริเวณ บริเวณแถวนี้นะครับก็เป็นแหล่งน้ำใกล้ๆแหล่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นต้นกระเด้าหรือต้นเมื่อกี้นะครับพี่น้องที่พาพี่น้องเบิ่งนะครับแต่เริ่มต้นนะครับผม ห้างนกทุกห้างนะครับมีความสมบูรณ์นะครับในในการเฮ็ดห้างนะครับแล้วก็มีความ ละเอียดนะครับแล้วก็แน่นหนาถาวรนะครับพี่น้องกันลมนะครับผมแล้วก็ป้องกันศัตรูนะครับพี่น้องครับแต่ส่วนนี้นะครับเสียงนกอยู่บนต้นไม้หลายแห่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะรูปแบบห้างนะครับ ก็ถือว่ายกย่องนะครับให้เป็นสถาปนิกในชนกชนิดหนึ่งนะครับผมที่มีความสามารถนะครับในการเฮ็ดห้างได้ละเอียดแล้วก็สวยงามนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ใส่เวลาในการเฮ็ดห้าง ด้นเติบนะครับพี่น้องกว่าจะได้ห้าง ในรูปลักษณะนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องธีระพลคนบ้านนอกนะครับกับพาพี่น้องมาเบิ่งห้างนกกระจาบนะครับผมการสร้างรังเนาะพี่น้องเนาะ ความสำคัญของรังนะครับผม กว่าสิมาเป็นรังงามๆแบบนี้ให้ที่เฮาได้เห็นนะครับผมก็ถือว่า นกชนิดนี้นะครับนกกระจาบมีความวิริยะอุตสาหะในการเฮ็ดรังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อพี่น้องสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของธีระพลนะครับข้าวหนานะครับธีระพลสิพาเบิ่งต้นฮังนกอีกต้นหนึงหลายๆต้นเลยนะครับผมว่าสีมีความงดงามสีหลายกว่านี้บ่นะครับผมติดตามตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ